ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ปาด
เอากระสิบ
เอายาย
นั่นแหละอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง อันใดก็บ่เอาสิเอาแต่เงินอย่างเดียวพี่น้อง
แต่
เอาพ่อใหญ่มานั่งน้ำอีแม่นี่
มา มาแข็งแรงเงินบ่
มาพ่อใหญ่มามาพ่อใหญ่พ่อใหญ่
สุขภาพแข็งแรง พอดีอาจารย์มาพอดีอีพอเลิศสมุนไพรมาพอดีพี่น้อง
เสื้อผ้าเงินล้านบ่มื้อนี้
เออประมาณสองล้าน
ปาด
ภาษีสิมาจับข้อกูซะละเนาะ ภาษีมีเงินหลายปานนั่น
อืม
เออเอาไว้ให้เราใส่หนี้ให้
เออให้ลูกให้เต้า
บ่ฮอดล้าน
ให้เราต่อเติมอันข้างหลังให้เราสิไปจ่ายค่าสร้างเออ
ขอให้ลูกให้เต้ามีแต่โชคแต่ไส้ให้ได้
ไปสิให้เรา
อืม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 
งานหลายๆให้มีแต่ผู้มาจ้างเด้อให้ได้ได้เดือนละเอา
มีหลาย มีหลาย
เดือนละเศร้างานเอาให้เนาะ
ง่ายไปขึ้นแล้วเนาะ
ยายจะให้ไหมยาย
เอออย่าเอาสามสิบเขามันสิเมื่อยโพดเอาเดือนละเศร้างาน
เออ
เออให้ได้มี
อืม
เออ
งานสุเดือนสุเดือนเดือนละเศร้างาน
มามาสิบ่มี
ปาด
ให้มีแต่คนหาคนหอมให้ได้ไป
เออ
ดึงก่อนนะ
ร่ำใส่ก็ให้ได้ตีบหลาย
อืม
จ้า
ๆเออให้เจริญเจริญทั้งสองคน
จ้า
อืม
ให้มีแต่คนหาให้มีแต่คนชอบ
สาธุเอาบ่แม่ยายก็บ่บ่แม่ยาย เอฟ ซี ยายแห่งหลายได้นี่น่ะ
เอาให้ยายย่อน้ำเนี่ยนะยายอยากย่อยายอยากนับ
บ่เว้าบ่ให้เด้
อ๋อ
ทำบ่เว้าบ่ให้เด้นี่
ย่อกับยายอันนั้นเนี่ยเออ
แล้วอัน
เอาเด้อ
ป้าจะเฮียได้ยายเงินล้านนั่นนั่น
เอ อ ให้ร่ำให้รวยไปหนาให้โง่ยิง
อืม
ให้ลูกหัวปีไทยปี
โอ้ยละสิ
หาผัว หาผัวแต่ละบ่
อยากได้ร้านบ่ที่
สิอวยพรละสิจะเอาตาหลานได้เดี๋ยวนี้พี่นาเราสิบ่เอาเงินแล้วว่าเราสิเอาหลาน
เยอะ
น่ากลัวสิได้สมบัติแต่ละคนมันมีลูกมีหลานเนาะ
อืม
มันสิได้
เสียดายสมบัติประสันสมบัติหลายแห่งเราเป็นปูสมเฝ้าทรัพย์ได้พี่น้อง
หลายแห้งอยู่บ่เดี๋ยวจะเอื้อนพยานมาตรวจสอบให้
อัน อีเพิงอีเพิงเอิ้นว่าอันอิหยังก็
เรียกมาเลย
อีเพิงเอิ้นเล่าว่าพระพันปี
ประพันปีหลวง
พระพันปีหลวง
อืม
เออ
ให้อยู่ดีมีแรงเลยสุขมาลำลำรวยๆ
สาธุจ้า
ให้มีมันงานหลาย
สาธุ
มันยืน
เดี๋ยวละ
เอา
ไหน
มัน
ให้อาจารย์
ล่ะเนาะ
ให้พ่อใหญ่บาน
ให้พ่อหน่อยพ่อใหญ่ให้พ่อนำ
เอา
ว่าใช่พรทั้งเวที
หรือว่าให้ตีบเล่าซะก่อนล่ะ
เอาให้ตีมนี่ได้บุญจังกัน
จังเอาบ่
ให้แบ่งมาให้ที่ละนั่น
จะก่อน
อ่ะการให้พรก็ให้สุขีทุกขังสตังไหลเทมา
มีใส่หลายๆความเนาะคนนี้เนาะ
ใช่หลายๆ
อืม
กันหลายๆกับกับแบ่งพ่อใหญ่ไปนะ
แบ่งพ่อใหญ่ได้ใส่นะ
อ่าอ่าขอให้
ลูกศิษย์เขาก็สิให้แบ่งให้
ขอให้เจร
อาจารย์นั่นล่ะพ่อใหญ่เอ้ย
ิ ญเจริญเออ
จ้า
ให้เขาได้หลายๆ
อันนี้ยินข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เสียหายอยู่ตลอดมื้อนี้
ว้า
กับอีเพิง
แมน
มุ่งมา่ปรารถนาเธอ
สาธุ
สาธุ โอ้สิได้หลายอยู่มื้อนี้
มื่อนี้จะได้หลายมื่อนี้จะได้หลายอยู่
ผู้ใหญ่บ้านก็สิให้เพิงน้อยก็สิให้มื้อนี้แพ้ผ้าก็สิให้
เอาเพี้ยผ้าก็สิให้เออเอามาให้พ่อใหญ่ให้เราดีใจแน่
เออ ผู้ใดหลายมันเป็นยายเทพกับเป็นยายน้องหน่อย
ให้เราดีใจแน่
บรรยากาศบ่อยู่เด้อบรรยากาศบ่ได้น้ำหมู่
บ่เสีย
อีกแล้วบอกพยากาศอีกแล้วบอกเพิ่นมา
เออ
กูไม่ได้อีกแล้วเพิ่นมา
มื้อนี้ก็เป็นมื้อ
อันเงิน
ปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็อวยพรให้พี่น้องเอฟซี
เงินผู้นี้เป็นใบจังไหนเงินผู้นี้เป็นใบจังไหนคะ
พี่น้องแฟนเพลงยาย
ฮะ
ส่วนสิได้เงินมานี่ เอฟ ซี เด้นี่เป็นน้ำอันเจ้าภาพแน่ เอฟ ซี แน่เด้นี่เพิ่นให้มานี่นะอวยพรให้เพิ่นบัดนี้ อวยพรให้เอฟซี
ทั่วประเทศทั่วประเทศไทยทั่วโลก
พี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศไทย
เออขอไว้พรให้ เอฟซีแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้าน
แซ่ขอ
อ่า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 
ฟินแลนด์จง เจริญ ขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้มีโชคมีไส้ปีใหม่ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกคนทุกคน
จ้
สองพัน
อีกสามนาที
า
ห้าร้อยหกสิบสาม
ฮะยังไงฮะเราหกสิบสามบอกเลขบอก
พ่อสอ
พศนั่นละ
โอ้
บอกเขากับว่าขายเขาอัน
เออห้าร้อยสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วกับปีต่อๆไปพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งโชคดีไม่ใช่เดินทางไปไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนให้สุขๆมันๆบัดที่นี่การก่อนสิพาพี่น้องอันม่วนซื่นลูกหลานจับฉลากกันแต่ว่ามาไหว้พระในบ้านซะก่อนจังสิพาอันพี่น้องม่วนต่อไปก็สิเป็นการจับฉลากพี่น้องบัดที่นี่เด้อเออก็รอชมคลิปนะคะขอบคุณหลายหลายสำหรับอ่าความฮักความเมตตาสงสารจากพี่จากน้องจังว่ามีซุมื้อนี้ก็ย้อนว่า เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นเมตตาสงสารเฮานะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็บ่ลืมบุญลืมคุณขอบบุญขอบคุณหลายหลายสาธุอยู่ดีมีแฮงค่ะเออต่อไปก็ไปจับสลากบัดนี้ม่วนซื่นเฮาแซว
ไปไปหลานไปจับสลากผ้าหลานไปจับสลาก
อืมไปไปไป
แต่ว่าเราสิจับเงินแล้วว่า
เขียนชื่อพ่อใหญ่ลงแน่นี่ให้เราลุ้นรางวัลน้ำหมูแน่
คือคือซันแม่คือซัน
สั่นอยู่
<laughs> หิวเข่าบ่
หิวเขา
หิวเข่าเบาหวานขึ้นนะครับผม
ไปกินข้าวแรง เขียนชื่อพ่อใหญ่ลงแน่ให้
โอเค ตอนนี้กำลังเขียนอาฉลากนะคะ
เราจับ พ่อใหญ่สมุนไพรน้ำแน่
ขอบคุณพี่เจี๊ยบกับพี่เอกด้วยนะคะวันนี้เอา เครื่องดื่มมาสมทบน้ำซ่าและก็ของฝาก
ใช่
อันน้องของขวัญปีใหม่น้อง
คือแพ้แพ้คือสีพ่อใหญ่จบจบน้ำฟันไว้บ่
หมอโจกน้ำมันนี่ก็ได้
จบน้ำลูกหลานนี่บ่คือบ่ได้กิน
เออ
บ่ต้องจกก็ได้รุ่นนี้ดิ
ขนมบ่ ผู้เฒ่าจบคือบ่ได้กินขนมบ่ล่ะวะ
พ่อใหญ่โอ้ยพ่อใหญ่น่ะนั่นบ่ต้องโจกเลยสิได้เงินหลายอยู่มื้อนี้
อืม
โอ้ยโจกยังจกเลย
ยังโจกเลยประจัน
ขนมแล้วยายจกเลย
เออว่าขนมเราก็มีหลานอยู่เราจะไปให้หลานเราตัวเนาะ
เอ๊ะกระเป๋าเป๋าจากอันมาให้แน่
อืม เดี๋ยวเอาให้ครับ
แม่เอาใส่อันรวดบ่ เออเอาใส่น้ำหนีสูนี่ล่ะ
เออโอเคนั่นล่ะเดี๋ยวก็จะไปทายอันต่อ
เดี๋ยวไปเบิ่งต่อเนาะ
เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งสวัสดีปีใหม่ วันนี้ในนาม ศิลปิน สี่ มึงถึกไล่ออกแล้วพ่อแม่นบอก
อียุย
โอ้เอานางลงหล่ะนางลง
คุณคุณฟ้าคุณ ฟ้าคุณ
เออหน้าด้านหน้าเมื่อนไล่ออกกับบ่ออกหักคือเก่าหักคือเก่า
มันสิมาอยู่วงน้ำอมลี
โอ้ในนามศิลปินวันนี้ทีมงานแพรวพราวแสงทองขออวยพรให้มิตรรักแฟนเพลงพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนอีพออีเม ญาติพี่น้องเอ้ยไอ้ไส้ยิ่งนุ่งนุ่งน้องนุ่งสูงแก้วลูกหลานสั้นขี้มูกสุขุสุคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้มีแต่โชคแต่ชัยอย่าเจ็บอย่าจนขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและทุกๆอย่าง ขอให้พี่น้องสุขุสุคนจงมีความสุขกายสบายใจโชคดีปีใหม่และปีตลอดไปและกับปีต่อต่อไปสุขุสุคนสวัสดีปีใหม่โชคดีมีชัยสองพันห้าร้อยหกสิบสามสวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะคะ
เอิง
จ้า
พูดจากบ่ ปีไม่แล้ว
ฮะ
ฮะ
ปีใหม่แล้วเป็นยังล่ะ
ปีไม่แล้วอายุหัวหน้าก็บ่คือเก่า
เอา
กูขอเจ้าอีปอน
แม่หยัง
มึงบอกดีๆเด้อบอน
ปีนี้
อายุบ่คือเก่าแล้วมันเป็นหยัง
ไม่ใช่แป้เป้าเถ่า
มันเถ่ากว่าเก่าตัว
เท่าละพิษแมงบ่
อายุเราไม่ได้หลายได้ปอนปอน
ฮะ
อายุเราไม่ได้หลายบ่บาปแม่กู
เป็นหยัง
เศร้าไปเศร้าไป
เออเศร้าไปก็สี่สิบกว่า เอาอีสุไลดอกขดพองไป
แต่ว่าอีสุดล่างดอกเดือกไล่ออกแล้วก็มาคือเก่าแสดงว่าหน้าด้านเติบอยู่เด้
มันไปน้ำผัวมัน
แต่ว่ากะฮักคือเก่าคิดเอาละเอ้ย
จะเขาว่าไกลแล้วเหม็น
ระวัง ระวังผัวกับทีมเวิร์กนี่มึงเลือกเอาไผมึงเลือกเอา
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอถามแน่ มือเข้าดาวคือบ่อยู่กับผัว
ผัวมันอยู่กรุงเทพ
ผัวมึงไปใส่ ไม่ไงเตี้ยเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อลูกเจ้า
ผัวมันไปสี่
เออ
ตัวแต่เมียมาอ้อนวันนี้เราเขาเขาจะไปถ่ายแบบนะเอ็มเอ็มไม่ต้องไปกับเขานะ
เอออีห่ามึงจะเป็นมึงหูดี
หูดีตัวคนนั้นน้ำห่องนะมึง
คิดเอาไงแล้ว
เออ
เตยเอ้ยเตย สั่งสอนมันให้หนัก
นี่ดิ
ๆ <laughs> ลูกพญานิดสาธิตท่องจันทร์ เตยมึงเมาตี แก้ว
พอเมาดอกเมาหีออมแอม
ขออนุญาตล่ำจากสองกอดแน่หัวหน้าอุ้ม ปกติก็บ่อยากล่ำดอก
ครับผม
บ่ได้ค่าตัว
ถูกต้องที่สุดเอา
ล่ำด่วนเอ้ย มึงบ่อีล่ำด่วนอีสันดาน
เออ
อีบ่ดี อีขี้ข้า อีบ่มักดี
เออ
มึงไปหลายสีเขาบอกคุณลูกแม่นบ่
แม่นบ่
ไอ้อีลำด่วน
อีลำด่วน
คนละเรื่องบ่โอ้คนละเรื่อง
อันนั้นมันขูดล้วนนะ
อีอ้ว มึงร้อยสีเขาบอกคุณคุณลูกแม่นบ่
หัวหน้ามาว่าอยู่บ่
โอ้อีนี่เป็นนางเอกจังสิคือ
โอ้ยอีอีลำคาญ เออ
กูเริ่มสิรำคาญแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ อย่ามาพี่ลำดวน
เอาไป ไม่ค่าลงทุนค่าลงทุนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สันไงสมคุ้ยกะกะเอาผัวเนาะ
นักมวยเก่าได้เนี่ย
แม่กูฟังขี้หูเรื่องมาเนาะบัดนี้
อีลำคาญ
อย่าเฝ้า เพลงนี้บ่ได้ขึ้นกับนักดนตรี มันขึ้นกับกูว่ากูสิขึ้นตอนใด
คือจำมาหูขี้นี่ล่ะ
ตั้งแต่เมื่อท่อมบ่ายังบ่รู้อยู่ตอนนี้ ไอ้อาจารย์ตั้ม ออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยละลำดวน จังว่าละลำดวนเออคอยสิลำ เรื่องเจ้า เรื่องเออโอ้คำเก่า บ่เศร้าเด้อละมันเรื่องเศร้าเด้อละมันเรื่องเศร้าเด้อละมันเรื่องเศร้า เรื่องเศร้า แต่ก่อนมา คิดสิบา หัวนั้นแต่ใจฉันยังหักเจ้าอยู่ยานว่าทูพอคนเจ้าสูงมีเมียน้อยแม่ ฉันต้องทน ฝืนกันผ่านขึ้นวัน อันขมคืนบางคืนเนื้อเนื้อให้สะอื้น สะอื้นโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ละคืนให้ แม่นบ่เศร้า ตอนน้องรักเขามากเลยนะพี่ต้องอยู่อย่างนี้เหมือนดังคนบ้า ต้องขออำลาคนใจระอา คนใจ รัก ลำ เฮีย คงน้อยมาถึงบ้าน น้องนี้ มันเก่าไม่ว่า ทรมานเราเขานั้นสวยกว่า เขาเด็ก อวบอันโสภา ลำดวนนอนน้ำตาตกใน ก็จำรอยเห็น กันได้ให้น้าพี่ชายควงเข้ามาใหม่ดอก ก็ให้อยู่นวลรวมซ้อน รวมซ้อนรวมซ้อนรวมซ้อน รวมซ้อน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  นอนข้างแล้วมันเคียงหมอนลำดวนต้องนอนร้องไห้สะอื้นทุกวันทุกคืนสะอื้นรำไห้ ลำดวนละลาย กลีบกระจายร่วงพื้น นี่คือเรื่องราวชีวิต ของผู้หญิงที่ชื่อ
อุดมเออสร้างมาถอด
อุดม จักรยานผูอีคุ้ย นี่คือเรื่องราวชีวิตจริง ของกระเทยที่ชื่ออุดม
ผู้ใดเนาะ
มาผู้ชายคนหนึ่ง รักแล้วมีแต่ความเจ็บปวด ถ้าเศร้าเต้นแล้วก็ขอแนะนำ ไปเปิดค่ายมวยซะด้วยเอ็มเด้อ คากันนี้มันนำใจสูโลด ละลำดวน จังว่าละลำดวนเอ่ยค่อยได้เป็น หลานเจ้า เสียง มาไม่อะ หัวใจก็ยังคิดฮอด ใจเจ้า อยู่บ่เศร้า อยู่สวรรค์ สันเก่า สิก็เอาเจ้าเป็นที่เพิ่งบ่ ลืมเรื่องคำสอนของเจ้า ที่เคยเว่าแม่นพร่ำสอนลำดวนต้องนอนร้องไห้เสือทุกวันทุกคืนสะเอื้อนรำไห้ ลำดวนละลาย กลีบกระจายร่วงพื้น นี่คือเรื่องราวชีวิต ของกระเทยที่ชื่ออุดม ทาทอง มักผู้ชายคนหนึ่ง มักเขาหลาย สิตายน้ำเขา ผู้ชายคนนั้นชื่อแมทธิว